ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ลูกสาวนะครับ ขอบคุณแม่หน่อย ขอบคุณแม่กาโม ขอบคุณพ่ออาชิตะขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจในวันนี้ ถ้าไม่มีอุ๋งอิง ถ้าไม่มีบอสโจ ถ้าไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอน และก็ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ2 ปีกว่าที่รู้จักลูกสาว ไม่ว่าจะรวยหรือจนครับ ลูกสาวก็ยังเป็น อุ๋งอิงคนเดิมคือเก่าอะไรฮะ เดี๋ยว อะไรไม่หน่อย อะไร
อ้าว อย่าให้อย่าให้เด้อ
ว้าว ได้หนึ่งซอง
บอแมนบอแมน
โอ้ ตัวเฮาคือ ปาด ขนลุก ก่อนที่จะคล้องนะครับ จะพูดว่าอุ๋งอิง คือลูกสาวอีกคน ไม่ว่ามันสิรวยหรือมันสิจน ก็เป็น คนที่ผมรักที่สุดอีกคนหนึ่งครับผม ไม่ว่าอุ๋งอิงจะมีมาลัยหรือไม่มีมาลัย ผมพร้อม FC พลังเงียบ พร้อม support เปิดวงปิดวงให้ตลอดกาลครับผม อ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
อาร์ตขนลุกมาก เมื่อหน่อยจะตัวข่อยดีดีเนาะวันนี้ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากคำว่า ฮักและกะความจริงใจให้กัน อุ๋งอิงมีเงินเยอะมาก แต่ว่า นั่งผมมีเงินจากบาทคือเก่า สำหรับในใจผมนะอุ๋งอิงเป็นคนที่ไม่มีเงินสักบาท ขอลอยหนึ่ง บ่มีได้นั่งบ่ฮะบ่มีหลาบ่มี ทุกวันนี้ก็ ไม่ว่าจะมีร้อยล้านพันล้านอุ๋งอิงก็
ไม่มีเหมือนเดิม
เป็นหนึ่งในใจของพ่อกานต์ชัยตลอดไปครับผม พร้อมที่จะ support ทุกทุกเรื่อง บ่บอกจังไรนอกจากคำว่า ฮักและการจริงใจตลอดไปครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะครับ โอเค โอเค
พ่อคันพ่อว่าหลาเป็นลูกพ่อ
อ่า
มรดกของพ่อเอาให้หลาด้วยจ้ะ
เอาอย่างนี้ พร้อมเซ็นเลย จะเอาไหม พร้อมเซ็นให้หมดเลยนี่ เพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเต้า จะมาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อยู่พ่อ หลาอยู่แท้
โอเค
อยู่นำพ่อ
พร้อมเซ็นให้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่หน่อยครับ ขอบคุณแม่ ขอบคุณพระเอกครับผม เอ้า